เนี่ยแหละปัญหาคือที่บอกว่าเจ้าหน้าที่จะเป็นแพะหรือเปล่าเนี่ย
อืม
จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลบหนีหรือไม่ไม่รู้นะ
ครับ
แต่ตั้งแต่ปล่อยคนให้เข้ามาวุ่นวายกับผู้ต้องขังเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าอันนี้ก็ละหลวมแล้ว
ใช่
มันมีที่ไหนที่มาโอ้โหสุขสบายจริงๆนะฮะเป็นผู้ต้องหาคดีอุกฉกรรจ์คดีสำคัญติดคุกอีก20 ปีพ้นโทษโอ้โหไม่สบายมีคนมาเฝ้าไข้ได้ด้วย
ค่ะ
มิหน้าใครๆก็อยากจะออกจากเรือนจำมาอยู่โรงพยาบาล
ทีมข่าวใหญ่ได้รับรายงานบอกว่ามีการสั่งการให้ตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงครับคณะกรรมการจากกรมราชทัณฑ์จะทำการสอบข้อเท็จจริงต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องของการนำตัวเสี่ยแป้งออกจากเรือนจำที่นี้มาแล้วฮะผู้คุมที่บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องยังไม่ได้พูดถึงเอ่ยถึงปรากฏณตอนนี้นะครับทางด้านของกรมราชทัณฑ์เองตั้งข้อสังเกตครับคือเขาตั้งข้อสังเกตว่าเจ้าหน้าที่ของราชทัณฑ์หรือที่เรียกผู้คุมเนี่ยสองนายที่มีหน้าที่ในระหว่างเกิดเหตุอาจจะกลายเป็นแพะรับบาปจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
เป็นแพะ
ไม่รู้เขาก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้เพราะเสมือนว่าให้ถูกรับผิดชอบแบบเต็มๆแท้ที่จริงแล้วมันมีความซับซ้อนมากกว่าที่เห็นทั้งสองคนมารับเวรได้เพียงไม่ถึง1ชั่วโมง
ฮะ
ก่อนที่เสี่ยแป้งจะก่อเหตุหลบหนีไปนะครับข้อสังเกตก็คือคนที่รับหน้าที่ในการดูแลเสี่ยแป้งมี3คนหนึ่งในนั้นเนี่ยแจ้งให้อีก2คนว่าไม่ต้องมาเข้าเวรในช่วงกลางวันแต่ให้มารับเวรในช่วงหลังเที่ยงคืนครับและปรากฏช่วงกลางวันเนี่ยไหมยืนยันว่าได้เปลี่ยนโซ่ข้อเท้าให้กับเสี่ยแป้งหลังจากที่คืนก่อนหน้านั้นเนี่ยเสี่ยแป้งพยายามตัดโซ่แล้วแต่ไม่สำเร็จแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มาเปลี่ยนให้กลางวัน
อืม
แล้วเจ้าหน้าที่จะไม่เห็นร่องรอยในการตัดเหรอฮะอันนี้คนตั้งข้อสังเกตละหนึ่งแล้วมาเปลี่ยนให้ยังไงครับประเด็นอย่างที่บอกไปการเปลี่ยนโซ่ด้วยสาเหตุเพียงเพื่อเอื้อให้มีการหลบหนีโดยง่ายหรือไม่นะครับก็เป็นเรื่องที่กรมราชทัณฑ์เองต้องตรวจสอบอย่างละเอียดจะเกลือเป็นหนอนหรือไม่แล้วผู้คุมทั้งสองนายที่อยู่ในช่วงเกิดเหตุเนี่ยเป็นแพ้รับบาปหรือไม่เดี๋ยวต้องสอบลึกๆอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วกุญแจต่างๆที่เอามาสะเดาะเอามาปลดโซ่ตรวนเนี่ยได้มาจากใคร
ครับ
นอกจากนี้นะครับกรรมการในการสอบข้อเท็จจริงของราชทัณฑ์จะต้องสอบแพทย์ด้วยคนเกี่ยวข้องทั้งที่โรงพยาบาลทั้งหมดเลยให้ได้ข้อเท็จจริงนะครับว่าวันที่ 20 เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้โทรแจ้งเลื่อนนัดไปยังเรือนจำแล้วใช่หรือไม่แล้วพอแจ้งเลื่อนนัดแล้วทำไมเจ้าหน้าที่ยังพาตัวเสี่ยแป้งมาได้อีกใครสั่งให้นำออกมาใครเป็นผู้ควบคุมแล้วก่อนหน้านี้ตัวนักโทษเนี่ยจะถูกนำตัวออกมากี่ครั้งแล้วด้วยโอ้โหมันหลายเรื่องมากประเด็นนี่คือตอนนี้สาวไปเรื่อยๆก็จะมีปมมีปมมีปมเรื่อยๆนะครับก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนะครับต้องแยกทำงานออกเป็นหลายชุดด้วยกันทั้งการติดตามตัวเสี่ยแป้งลูกน้องคนสนิทแล้วก็การสอบสวนเชิงลึกว่ายังมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเกี่ยวข้องหรือไม่ประเด็นที่มีการจับจ้องกันก็คือหลักฐานกับคำให้การเป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ผู้คุมบอกว่าเวลาที่ออกไปเนี่ยเป็นช่วงตีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
วงจรปิดมันก็เห็นชัดเจนเลยนะครับเรื่องเวลาการหลบหนีการแจ้งความนักโทษหลบหนีล่าช้า3ชั่วโมงแล้วบอกว่าจะขอติดตามจะขอไปดูเองก่อนเบื้องต้นปล่อยให้คนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าถึงตัวนักโทษอุกฉกรรจ์ได้อย่างไรนี่แหละครับ
เนี่ย แหละปัญหาคือที่บอกว่าเจ้าหน้าที่จะเป็นแพะหรือเปล่าเนี่ย จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลบหนีหรือไม่ไม่รู้นะ
ครับ
แต่ตั้งแต่ปล่อยคนให้เข้ามาวุ่นวายกับผู้ต้องขังเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าอันนี้ก็หละหลวมแล้ว
ใช่
มันมีที่ไหนที่มาโอ้โหสุขสบายจริงๆนะฮะเป็นผู้ต้องหาคดีอุกฉกรรจ์คดีสำคัญติดคุกอีก20 ปีพ้นโทษโอ้โหไม่สบายมีคนมาเฝ้าไข้ได้ด้วย
นั่นน่ะสิฮะ
ค่ะ
มิหน้าใครๆก็อยากจะออกจากเรือนจำมาอยู่โรงพยาบาล
เออ
เห็นมีตัวอย่างกันเต็มไปหมดเลย
ใช่เอ้าคุณผู้ชมครับแล้วทีนี้คือมันมีหลายกระแสมากกระแสหนึ่งก็บอกว่าณตอนนี้อ้าวเสี่ยแป้งเนี่ยน่าจะหลบหนีออกไปพร้อมกับคนช่วยเหลือออกไปนอกประเทศแล้วหรือเปล่านะครับแต่ตำรวจเองยังไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าข้อมูลบางส่วนที่พยายามสอบถามนะครับเชิงลึกว่ายังอยู่หรือเปล่า
อา
ตำรวจก็บอกว่าน่าจะยังอยู่
อืม
ยังไงอะตอนนี้ ภาค 9เองบอกว่าเปิดเผยแล้วบอกว่าน่าจะออกแล้วแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งบอกว่ายังนะครับยังอยู่ด้วยนะครับคือเขาบอกว่าที่เหมือนพี่โจบอกไง ที่เมืองไทยเองเสี่ยแป้งเขามีฐานกำลังญาติพี่น้องคอยดูแลช่วยเหลือทั้งที่พัทลุงสตูลก็โอกาสรอดน่าจะมากกว่านี่แหละฮะคุณผู้ชมยังไงเดี๋ยวคงต้องรอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป้าหมายที่หลบหนีล่าสุดเนี่ยคาดว่าในพื้นที่อำเภอมะนางจังหวัดสตูลเพราะว่าเสี่ยแป้งเขาคุ้นเคยมาก
อืม
คุ้นเคยพื้นที่แล้วก็ยังมีญาติพี่น้องอยู่ในจุดนั้นเนี่ยเยอะเชื่อว่าน่าจะยังไม่หลบหนีออกนอกประเทศนะครับ
เพราะไปเจอรถต้องสงสัยไง
ค่ะ
เขาก็เลยคิดว่าน่าจะไปทางมาเดียแต่เรื่องทางการข่าวเนี่ยก็เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ก็ดูแต่บางทีข่าวที่ออกมาบอกเลยบางทีออกมาจากเจ้าหน้าที่นั่นแหละ
ครับ
เออ
มันมีลวงมีเป็นแผน
ใช่
หลายซับหลายซ้อนเหลือเกิน
ยุทธวิธี ถูกก็เป็นยุทธวิธีของเจ้าหน้าที่แต่ถือว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์เป็นคดีที่น่าตกใจแล้วมีคนเข้าไปเกี่ยวข้องต้องขีดเส้นใต้เยอะๆเลยว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยแหละรู้เห็น
ครับ
ค่ะ
เป็นใจหรือไม่